ส่องบรรยากาศงานแต่ง “ยิปซี-นิโคลัส อบอุ่นเรียบง่ายอบอวลไปด้วยรัก แฟนคลับเห็นแล้วแห่ส่งคำยินดีล้นหลาม จับมือกันเข้าพิธีวิวาห์สละโสดอย่างทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ววานนี้ วันที่ 21 กันยายน 2566 สำหรับ “ยิปซี คีรติ มหาพฤกษพงศ์และ นิโคลัส ฮอว์ ซึ่งงานวิวาห์ชื่นมื่นของทั้งคู่นั้น ก็ถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่ายและอบอวลไปด้วยรัก โดยมีบรรดาครอบครัว เพื่อนพ้องคนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรักกันอย่างอบอุ่น หวานชื่น “ยิปซี-นิโคลัส ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์สละโสดอย่างเป็นทางการแล้ว ก้อย โผล่ร้องข้ามกำแพงเซอร์ไพรส์ มาดามมดแอบโอดยากสุดคือการหาชุดให้เข้ากับน้องรัก damage แรง โอบนิด ปาลูกหล่อเหลาเขย่าใจทั้งเงาทั้งสันจมูกเกินต้านมาก พ่อแถมล่าสุดวันนี้ 22 กันยายน 2566 เจ้าสาวป้ายแดงอย่าง “ยิปซี คีรติ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับโพสต์ภาพหวานชื่นในงานวิวาห์และบรรยากาศงานในบางส่วนให้ได้ชมแบบชัดๆ ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของสาวยิปซีแล้วนั้น บรรดาแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับ “ยิปซี-นิโคลัส กันอย่างคับคั่ง